Emirates อัดงบแจกโปรเพื่อบอกนักท่องเที่ยวว่าดูไบเปิดแล้ว คือหลายเดือนแล้วนะที่ดูไบเปิดน่ะแต่เขายังมีความพยายามที่จะโปรโมทให้ผู้คนทั่วโลกรู้ว่าดูไบเปิด อันนี้ไม่ใช่ข่าวเก่านะครับ ไม่ใช่แบบว่าอ๋อนี่กำลังจะเปิดใช่ไหม <laughs> จริงๆเปิดตั้งนานแล้วนี่ไงข่าววันที่สิบธันวาคม ซึ่งต่างกันกับบางประเทศแถบเนี้ยเนาะ คืออ๊อฟพูดมาตลอดนะว่าเราควรจะให้โปรนักท่องเที่ยวให้เขามา เพราะเขาเองก็กลัวโควิด ต่อให้เราเปิดอ้าหมดไม่ต้องกักไม่ต้องทำพิธีกรรมใดๆเขาก็มาน้อยลงอยู่แล้ว ก็ควรจะให้โปรเพื่อดึงดูดให้เขามา รับรองความปลอดภัยให้เขาอะไรต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่เราทำประเทศนี้ทำก็คือตรงกันข้าม ก็คือนอกจากจะไม่โปรแล้ว ยังยัดเยียดพิธีกรรมสารพัดทำให้นักท่องเที่ยวที่รักประเทศของเราต้องเสียเงินมากมาย ในการที่จะเพื่อกลับเข้ามาประเทศของเราอีกครั้งหนึ่งได้แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับวีซ่าที่เขาขอมา แต่ที่แน่ๆคือทุกคนต้องเสียเงินแบบว่านะ หกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นบางคนเกินแสนเพื่อที่จะกลับเข้ามาประเทศของเราในช่วงเวลาของโควิด ซึ่งถ้าประเทศเขตหนาวเนี่ย ตอนนี้การติดเชื้อเขาพุ่งขึ้นมาก เราควรที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็คือต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เขาอยากหนีมา เพราะเราอ้างตัวเองว่าเป็นสวรรค์ปลอดโควิด ก็ควรจะรับเขามา เราจะโกยได้เยอะมากเลย แต่นี่คือเราทำตรงกันข้าม คือเล่นท่า เล่นท่ากีดกั้น สารพัด ล้าบานมั่นใจเกินเหตุ ว่านโยบายของตัวเองคือ perfect แต่จริงๆแล้วคือทั้งปีคงจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้สักไม่ถึงหมื่นคนอะไรเงี้ยนะ ซึ่งประเทศที่เขาหัวเสหัวใส เออไม่ใช่หัวเส หัวการค้า อย่างเช่น Emirates เนี่ยนะ เอ่อ UAE อ่ะ เมืองดูไบก็เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศ UAE เนี่ยนะ เขาก็นอกจากจะไม่ท่ามากแล้วเนี่ย หมายถึงว่าที่มีพิธีกรรมกีดกันเนี่ย เขาก็ยังมีโปรที่จะง้อนักท่องเที่ยวอีกด้วย แล้วก็แน่นอนว่าเขาเป็นประเทศทะเลทรายนะ เป็นประเทศทะเลทราย ฉะนั้นถ้าเขาไม่เปิดการท่องเที่ยวก็เขาก็หวังพึ่งได้แต่น้ำมันกับเรื่องนี้แหละ คือเขาไม่มีอะไรอ่ะ ไม่เหมือนกับประเทศในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะ ไม่เปิดเราก็อ้างว่าเราอยู่ได้เนาะ เราก็เลยไม่กระตือรือร้นที่จะทำอะไรสักอย่าง อันนี้คือสถิติโควิดของ UAE นะครับ ทั้งประเทศนะ ไม่ใช่เฉพาะดูไบ การติดเชื้ออยู่ข้างบน การเสียชีวิตอยู่ข้างล่าง สังเกตว่าตั้งแต่เปิดมาโอเค มันมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก แต่ว่าดูการเสียชีวิตสิ แค่หลักหน่วย บางวันไม่มี หนึ่งคน สองคน สามคน คุ้มแค่ไหน เนี่ย ตั้งแต่กรกฎาคมตั้งแต่เขาเปิดเนี่ย ของดูไบนะ อันนี้คือทั้งประเทศมันอาจจะมากกว่าดูไบก็ได้ เฉพาะของดูไบนี่เขาไม่มีให้ดูไง ถ้าเอาทั้งประเทศก็คือแค่นี้ แค่หลักหน่วย หนึ่ง สอง สาม คนต่อวันเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วตัวเลขนี่ยังไม่ถึงหกร้อย ถือว่า perfect มากๆ ถือว่าคุ้มมากๆ ก็เดี๋ยวข่าวนี้เราลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือตอนนี้ดูไบเปิดแล้ว ตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนะ แล้วก็ Emirates ก็คงจะหมายถึงสายการบินนั่นแหละนะ สายการบิน Emirates ซึ่งเป็นสายการบินอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นที่หนึ่งของโลกภายในระยะเวลาแค่สิบกว่าปี แซงหน้าสายการบินแห่งชาติของบางประเทศ ที่ตอนนี้ล้มละลาย เพราะว่าถูกย่ำยี กี่รุ่นกี่รุ่นเข้ามาก็ย่ำยี ตอนนี้คือพยายามอัดงบประมาณเป็นล้านดอลลาร์นะไม่ใช่ล้านบาท เพื่อที่จะสร้างแคมเปญต่างๆ เพื่อที่จะนี่ไง over the winter season to promote destination Dubai เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาเข้ามา ก็ winter season คือฤดูหนาวเนี่ยเป็นอะไรที่ดึงดูดใจอย่างมาก เพราะว่าประเทศเขตหนาวเนี่ยเขาหนาวทรมาน แล้วเขาก็พอมีโควิดเขาก็ติดเชื้อพุ่งกันเยอะแยะ เขาต้องการจะหนีโควิดด้วยหนีหนาวด้วยของเดิมหนีหนาวอย่างเดียวตอนนี้อยากหนีโควิดด้วย แต่ว่าประเทศของเราเล่นท่ามาก จนถึงป่านนี้ก็คือยังมีนักท่องเที่ยวได้ไม่ถึงหมื่นคนจากเดิมคือ สามถึงสี่ ล้านคนต่อเดือนนี่แหละครับ แต่เขาไม่เล่นท่าไง Emirates พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา เขาก็มีแคมเปญที่ประชาสัมพันธ์ อันดับแรกเลยก็คืออัดโฆษณา เขาก็เคยได้ยินนะว่าจ้างพวกยูทูบเบอร์หรือว่าพวกวิดีโออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยมาทำโฆษณาให้กับทางดูไบ เดี๋ยวนี้เขาต้องโฆษณาผ่านโซเชียลก็จะได้ผลดีมาก หรือว่าผ่านทางทีวีออนไลน์ต่างๆโซเชียลมีเดียสารพัดเลยครับ ของเราคือโฆษณาเยอะเหมือนกัน แต่โฆษณาความเรื่องมาก <laughs> คือคือออฟเคยพูดว่าประเทศที่เขาเปิดเนี่ยเขาก็คือเปิดไงเขาก็บอกว่าเปิดอย่างมากมีใบตรวจโควิดจบ แต่ประเทศนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวค่อยๆแง้มนะเอ่อเดี๋ยวจะมีภูเก็ตโมเดล เสร็จแล้วก็จะมี special tourist เสร็จแล้วก็โอ้โหออกข่าวเป็นร้อยรอบอ่ะแต่สุดท้ายคือ กักตัวสิบสี่วันเหมือนเดิม <laughs> คือโปรโมทเยอะครับ เราฉลาดมาก เราใช้การเปิดทีละกระจิตเนี่ยสร้างข่าวให้ต่างประเทศเขางงเล่น เสร็จแล้วก็สุดท้ายคือเขาก็รู้จริงเป็นข่าวเยอะจริง แต่เป็นข่าวเรื่องมากไง ลูกค้าเขาคงจะรำคาญมากกว่าสนใจนะ ปกติการหลักการโฆษณาคือควรจะโฆษณาแบบที่ให้เขาอยากใช่ไหมอันนี้คือโฆษณาให้เขาเกลียดอะไรเงี้ยนะ ของบางประเทศนะนะ แต่ไม่เหมือน Emirates นี่ไง เขาพยายามจะโฆษณาผ่านทางสื่อต่างๆ เพื่อให้คนรู้ว่าดูไบเปิด โอ้ โปรโมชั่นนี้สำหรับลูกค้าของ Emirates ที่มาดูไบนะไม่ใช่ต่อเครื่องดูไบ ได้มาเที่ยวดูไบตั้งแต่ หก ธันวาคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า ปีสองหนึ่ง คืออันนี้เอาไม่ได้ไปเจาะลึกเรื่องโปรนะ ไม่รู้ว่าขั้นตอนอะไรยังไงก็พูดตามข่าว ถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือสามารถอยู่ในโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott Marquis ฟรีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้บอก แต่ว่าในนี้เขาบอกว่าเนี่ย offer stay at โรงแรมเนี้ยนะ to all Emirates customers visiting Dubai ก็ตั้งแต่วันที่บอกเนี่ย หก ธันวาจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า ฟรีหรือเปล่า เออ ฟรีจริงๆด้วยว่ะ ลูกค้าชั้น Economy ก็คือชั้นประหยัดนี่แหละ จะได้รับการพักค้างคืนอะฟรี ก็แสดงว่าหนึ่งคืนอะฟรี ก็คือลูกค้าชั้น Economy ทุกคนจะได้ค้างคืนในโรงแรมที่ว่านี้ฟรีหนึ่งคืน เฉพาะคนเข้าดูไบนะต่อเครื่องไม่เกี่ยวนะคืออันนี้คนละอันกับโปรที่ออฟเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะอันนั้นคือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวจะงงก็คือเอ่อผู้โดยสารที่เป็นชั้น first class หรือ business class ก็จะได้สองคืนคือชั้นประหยัดได้หนึ่งคืนในโรงแรมที่ว่าแล้วก็ชั้นแบบแพงๆก็ได้สองคืนนี่ไงโรงแรมนี้ที่บอกชื่อไปแล้ว เจ ดับเบิลยู Marriott Marquis จะอยู่ใกล้กับสถานที่เที่ยวอย่างดูไบมอลล์คาลิฟาสักอย่างแล้วก็ดูไบโอเปร่าซึ่งตรงนี้ย้ำว่าคนละอันกับที่ออฟพูดไปก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นที่ออฟพูดคือคนที่ต่อเครื่องหมายถึงว่ามีระยะเวลาต่อเครื่องอ่ะสิบถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหมายถึงว่าแทนที่จะนอนสนามบินก็เขาก็ให้มานอนในโรงแรมแทนอันนั้นเป็นบริการดูไบคอนเน็กซึ่งเป็นคนละอันกันไม่เกี่ยวอันนั้นคือสำหรับคนต่อเครื่องแต่อันนี้คือสำหรับคนมาเที่ยวดูไบเลยก็จะได้อยู่โรงแรมนี้ฟรีหนึ่งคืนเลยเออเขาฉลาดเนาะฉลาดมากไม่เหมือนบางประเทศน่ะคือโรงแรมเราก็ร้างอยู่แล้วใช่ไหมนักท่องเที่ยวไม่มีอ่ะห้องมันก็ไม่ได้ใช้อ่ะแทนที่คุณจะแบบเนาะให้เขามาอยู่ฟรีได้เลยหรือหรือจ่ายแบบว่าลดราคาเยอะๆก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อดึงให้เขามาใช่ไหมแบบฟรีหรือไม่ก็กักตัวฟรีในโรงแรมอ่ะหรือว่าอาจจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้เนี่ยให้เขามาอยู่คือถ้าสมมติคุณยังเล่นเรื่องกักตัวอยู่เนี่ยนะคุณก็ให้เขาอยู่ฟรีหรือให้เขาจ่ายแค่ครึ่งนึงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาโอเคแล้วกักเสร็จเขาก็ไปเที่ยวก็จบเขาก็ happy ที่จะมานะโอ้โหโรงแรมหรูราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ให้โปรเหมือนเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยแต่ให้กับนักท่องเที่ยวไปดิอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาฉลาดมากอ่ะเพราะว่าช่วงนี้คืออย่างที่บอกอ่ะต่อให้เปิดง้อลูกค้ายังไงเขาก็ยังมาน้อยฉะนั้นหลายๆประเทศที่เราเคยอ่านข่าวมาคือเขาต้องเริ่มแจกโปรที่จะง้อลูกค้าอย่างเช่นอ่าไอซ์แลนด์ที่อยู่ยุโรปก็ตรวจโควิดฟรีอ่าฟิลิปปินส์พยายามเปิดฟิลิปปินส์ก็จะออกค่าตรวจโควิดให้ครึ่งนึงหรือว่าประเทศในแถบทะเลแคริบเบียนอยู่ทางใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ให้โปรประกันโควิดฟรีอันนี้คือดูไบก็จะให้โปรพักที่โรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott ฟรีหนึ่งคืนสำหรับลูกค้าชั้นประหยัดโอ้สุดยอดคิดดูนะครับดูไบเนี่ยเขาเป็นเมืองทะเลทรายนะสิ่งที่เขามีคือสิ่งก่อสร้างที่เป็นฝีมือมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่มีอะไรเลยนอกจากทะเลทรายแต่เขาสร้างมันขึ้นมาเองด้วยน้ำมือมนุษย์ทั้งหมดทุกคนก็รักประเทศตัวเองอะเนาะเราก็ได้แต่พูดนั่นแหละบังเอิญว่าเราอาจจะอยู่แบบสบายเกินไปที่ว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเราก็เลยไม่คิดจะปรับเปลี่ยนอะไรถ้าประเทศเรามีแต่ทะเลทรายขึ้นมาเราจะยังกลัวโควิดได้เหมือนกับตอนนี้อยู่อีกไหมแล้วก็ <laughs> นึกว่าจบแล้ว <laughs> ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีการประกาศผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ Emirates นะครับก็คือใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดจากหน้าเว็บไซต์นะแต่ก็แน่นอนว่าใครจะมาดูไบต้องขอวีซ่านะอันดับแรกคือจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของ Emirates ก่อนแล้วก็เราก็เอาตั๋วเครื่องบินรหัสที่อยู่บนตั๋วเครื่องบินอ่ะหกหลักเนี่ยมากรอกแล้วก็ขอวีซ่าผ่านทางออนไลน์ อ่าก็คืออ๊อฟมีคลิปนี้อยู่นะครับวิธีขอวีซ่าดูไบผ่านสายการบิน Emirates อย่างละเอียดคือจริงๆสายการบินอื่นก็ได้แต่ว่าอันนี้คือเราตามตัวอย่างนี้คือผ่านของ Emirates นะครับคือไปซื้อตั๋ว Emirates ก่อนแล้วก็มาขอวีซ่าตามวิธีการนี้ซึ่งเดี๋ยวอ๊อฟจะลงลิงก์คลิปวิดีโอนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับหรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ติดต่อให้พวกเราช่วยได้ อ่ายังไม่จบนะ <laughs> แต่นี้ก็นอกจากเรื่องของวีซ่าแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีผลตรวจโควิดนะ พี ซี อาร์ test เก้าสิบหก ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องบิน เขาบอกว่าทำไม Emirates ถึงทำแบบนี้ Emirates คือสายการบินนะนะก็ในขณะที่สายการบินอื่นเนี่ยโอ้เขาเสียรายได้จำนวนมากถึงแม้ว่าหลายสายการบินจะได้เริ่มกลับมาบินบ้างแต่ก็รายได้ก็หดมากแต่ Emirates กลับเป็นเจ้าเดียวที่ทุ่มโฆษณาสารพัดเลยในขณะที่เจ้าอื่นเขาก็ไม่ได้ทุ่มแบบ Emirates แล้วตอนนี้เขาก็ขยายฝูงบินกลายเป็นว่าน่าจะเริ่มใกล้เคียงกับเวลาปกติแล้วครับในขณะที่เราก็ประชดว่าสายการบินแห่งชาติของเรายังคงได้แต่ทำตัวเป็นเที่ยวบินกักตัวฟรีเออบินได้แค่สิบกว่าเมืองต่อเดือนได้แค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแต่ Emirates เขาบินเกือบจะเหมือนปกติแล้วเนี่ยร้อย destination ทั่วโลกแล้วครับสุดท้ายคือตรงนี้เขาบอกว่า Emirates เนี่ยคือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดูไบอยู่บนแผนที่โลกอ๋อแสดงว่าผู้บริหารเมืองกับผู้บริหารคือคือเรื่องของสายการบินกับเรื่องของเมืองดูไบเนี่ยน่าจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือเขาร่วมมือกัน Emirates คือดูไบดูไบคือ Emirates อะไรงี้หรือเปล่า <laughs> ก็เลยทำให้กลายเป็นว่า Emirates เองก็ได้เป็นสายการบินอันดับหนึ่งของโลก ส่วนดูไบเองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังเมืองหนึ่งของโลกตรงนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันอยู่เรื่อยแหละนะระหว่างที่หนึ่งที่เขาไม่มีทรัพยากรอะไรมากเลยนะแต่เขามีอย่างเดียวคือมันสมองแล้วก็หัวการค้าส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็อุดมสมบูรณ์เกินไปแล้วก็มีแต่ความกลัวแล้วก็มาดูกันต่อไปความคืบหน้าว่าผลจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ